สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับซาว
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนซาวโซ
เพื่อนเพื่อน
ชาว
เชียล
ชาวชาว
ชาว
โซโซเชียล
โซเชียล
โซเชียล
เพื่อนเพื่อนสะชาว
โซเชียลแคม
โซเชียลแคมนะครับผม
เอาไหมเอาไหมเอาไหมสวัสดีครับ
สสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนซาว
เออ
ชาว สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาวโซเชียลแคมนะครับผม
เชียลแคม
เออ
โอเค
อ่าวันนี้ครับก็มาอยู่ที่ สระน้ำครับสระน้ำ
สระน้ำค่ะสระน้ำ
เดอะวันโฮเทล
หรือเรียกย่อๆหนึ่ง
หรือเรียกย่อๆก็คือโรงแรมหนึ่ง อ่านี่ครับเจ้าของพามานะครับ แม่
เจ๊ค่ะเจ๊ใหญ่ค่ะเจ๊ใหญ่
เจ๊เจ๊ครับเจ๊เจ๊ปูนะครับ
ช้างอบรีดค่ะ
อ่า
บ้องตรงปูแดง
บอกตรงๆ
บ่องตรงนะครับอ่าวันวันนี้ผมว่ายน้ำไม่เป็นเลยก็คือ ว่ายไม่เป็นเลยนะครับผม
ก็คือมาแจมเขาอ่ะ
ใช่ใช่
อะไรประมาณนั้นนะคะ
ก็คืออยากมาเล่นน้ำแต่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับผม
เห็นแมลงวันนอนตายด้วยนะ
เออใช่ตอนผมตอนตอนผมลงไปในน้ำเห็นแมลงวันเห็นแมลงวันอยู่อยู่ตัวหนึ่งนอนตายผมก็เลยใช้มือนี่ทุบอย่างนี้เลยกำบดขยี้
ตาย
ยังไม่ตายแมลงวันตัวนั้นบินหนีรอดไปไปไปได้ผมก็เลยวิดน้ำไปแมลงวันตกลงมาใส่ก็เลยบี้ขยี้อีกครั้งหนึ่ง
ตาย
ไม่ตาย
ยังยังไม่ตาย
เออ
แมลงวันมุดน้ำหนีไปเลยครับผม สมิธอะ
เย็บ
บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
อัดเล่นๆครับแค่นี้ครับ บ๊ายบาย
วู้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 
ข วัญ ขวัญขวัญ